หอดเวลาแล้วหอดเวลาแล้ว อย่าพายกล้อเด้อค่ะ จ้า อุ้ยวินัยดีแท้วะ <laughs> ไปแล้วไปวิ่งแล้ว ถึงเวลาของคุณเขา ยามแลงของสำนักงานเฮาค่ะ เตรียมตัวกินข้าวแลงตัว ได้ยินเสียง ไปเบิ่งก่อนผู้ใดในครัว ได้ยินเสียงเฮ็ดแนวกินก้องก้องแกงแกงในครัว อ้าวอาจารย์เฉินนี่เอง สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบค่ำค่ะพ่อครัวหัวปลาของเฮาคนเก่าคนเดิม
คนเดิม
เมนูอะไรคะ
กะเพราไก่จ้า
ว้าว อุ้ยเป็นตาแซ่บอุ้ยหอมมาก
แล้ว
เรียบร้อยพอดี
เดี๋ยวสิมีผัดเผ็ดปลาไหล
ว้าว
บ่เชื่อบ่
อันที่ว่าได้มามื้อนี้บ่ค่ะ
นี่มีหลักฐาน
ผัดเผ็ดปลาไหล ปลาไหลหลังบ้านเฮานี่บ่ข้างบ้านเฮาโอ้
นี่ปลาไหล สักครู่สักครู่
สุดยอด สุดยอด รอซิมฝีมือเด้อค่ะอาจารย์เฉินนะคะ ทีมงานของเรา แยกย้ายกันพักผ่อนตามอัธยาศัย อันใด
ฮะ
อิหยัง
ไม่ใช่เป็นโทรศัพท์
<laughs> เอ้าอยู่ดีมาลักสายชาร์จเฮาแหมเอ้า
สันเฮา
สายชาร์จเฮา
ตอนนั้นมันจะบอกไหน ตอนนั้นมันจะบอกไหน
ของเขาแหมในกระเป๋าแหม
เขาอยู่ในรถเขาได้ถอดติ
<laughs> เอออันถอนมาในรถ
เนี่ย
ของน้ำตาลแต่เอา อันนี้ก็เป็นห้องของลุงกับของน้ำตาลนะคะ
อันนั้นไปซา
นี่ ก็ว่าอยู่ทำไมมีสายชาร์จในรถ คือจังเอาไว้ในกระเป๋าข้างหลัง เดี๋ยวเราหาโต๊ะมาวางของน่ะ หาโต๊ะมาวางหม้องข้างโซฟาแหมมีฮอดโซฟาพู้นเดะ หาโต๊ะน้อยไว้ท่าวางแบบวางของกินวางอันนี้แหม เนี่ยวางตรงเนี้ยมุมเนี้ยก็ได้ วางของกินอะไรก็ได้บ่ซั้นก็เอาเข้ามุมนั้นแล้วก็เอาต้นไม้ปลอมมาตั้งมุมนี้
ป้า ผมไหม
พู้นเด้พู้นเด้ห้องมินิมอล
หมอนมา
<laughs>
จับได้มือเดียวกูต้องมาหก
ผู้ใดเฮ็ดรก ยกมือขึ้น
ไม่ประสบการณ์ด้วยผ่านมา
น้ำตาลน่ะเฮ็ดรก ป๊าดท้องฟ้าสีสวยจังเลยวันนี้ ไปย่างไปส้มหลังบ้านปะมาเร็วมาเร็ว เอามา เอามาย่างมาพี่
แล้วแต่มันก็ลูกแม่
นี่มาหมุนอยู่นี่ เร็วๆอากาศดีๆนี่ ทั้งหมุนทั้งกินมันสิไปตะลงอยู่หั่นล่ะ อุ้ยบรรยากาศดีมาก ฟ้าพี่น้องได้ยินเสียงลมบ่ค่ะ เธอในกล่องสวยๆหันหน้ามาดูสิแคป หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวขา
เอา
อุ้ยลมพัดมันก็สิหมุนไปได้
ตึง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  เอาจักรอบนับเร็ว
บอเจ็บตั้งแต่กับเศร้าเฮ็ดพูดเจ็บแล้วตอนนี้นะ
<laughs> มีคนเล่นนำบ่นี่มีแต่เจ้าของเล่นผู้เดียวบ่
พ่อดิ
ติ
พ่อไอ้เมก โอ้ยเจ็บ เล่นปะ
บ่เขาหุ่นดีแล้ว
เอาขึ้นข้อ
เอาลองมึงดู
ไม่เอามันหนักนะเนี่ยข้อหักเลยนะนี่
<laughs>
โอ้ยเจ็บ เอ้า
เอาบ่พอนาทีเอาท่านนี่พ่อ20วิจอยเอามันหอบ2นาทีเอาพี่จับเวลาให้ทุกคนช่วยเป็นพยานและเป็นกำลังใจให้น้องน้ำตาลนะคะ
โอ้ ง่ายเกิน
เริ่มไป
เกือบตก
เด้อ2นาทีเด้อ ยกมือสินำ เออโอ้ยบอกง่ายเถอะวะ <laughs> เอาจริงๆมันจะได้ยืดตรงนี้ไงจะได้ยืดตรงช่วงเอวอะ
หมาได้นี่ บอกง่ายขึ้นหมา
แสนรู้มาก
กี่วิแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึง20วิ
โอ้ก็โดนเนี่ย
เนี่ยจับเวลาให้อยู่นี่30วิแล้วเอา คือไวเดี๋ยววะ โกงซอยน้องแล้วด้วยนี่
อย่ามาไวให้มันไวๆน่ะดีแล้ว
<laughs> จึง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 อ่ะเปิดเพลงหุ่นละหุ่นละหุ่นละหุบหุ่นละหุ่นละ
ส่งให้กับเป็นเนี่ย
เอาซ้อมเพลงไว้นำแกะเพลงแล้วอ่ะ
เนี่ย
บักลาครับบักลาครับบักลาครับผัวเอื้อยรับที่เป้ากลับมาหาเด้อเอาแม่นบ่ <laughs> บักลาจ้าบักลาจ้า
อยากเจอ
อ่า
หาในได้เฝ้าเจ้าท้อใจ
นี่
เมื่อวันพระบ่ได้มีหนเดียว ให้ยันคงตาเขียวขันใจ
ฝุ่นอ่ะฝุ่นอ่ะเอ้ยน่ะเอ้ย เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศได้ดู
นาทีอะไรนี่
1 นาที เอาเร็ว1 นาทีแล้วเร็ว เอาแสงตัด ฝุ่นอ่ะรถโอ้รถได้สำนักงานไหมน้องน้ำตาลหันหน้ามานี่เออหน้ามานี่ ใกล้แล้วอีก30วิ
อุ้ยโคตรเก่ง
เก่งมากจะได้2 นาทีแล้วนี่ ฟ้าบรรยากาศดีดี
คุณลม
จริงแต่ว่าหนาว ห้องน้ำตรงนั้นใช้ได้ใช่ไหม
ได้ ทำประหยัด
มีไฟบ่
ดี บอกว่าเลยแล้ว
ยัง อีกนิดนึง อุ้ยคนวิธีคนจะผอมเขาจะหุ่นดี
เนี่ยหิวแล้ว
โอเค
เสร็จแล้วใช่ไหม
โอเคครบแล้ว เย้เก่งมาก ไปวิ่งต่อ
ไม่วิ่ง
เอานี่วิ่งไปห้องน้ำนี่
จะไปนู่น
จะไปไหนไปกิน <laughs>
ไปกินอันนั้น
ได้ยินเสียงตำได้ยินเสียงตำพริกตำอันนี้แล้ว ต้องมีเมนูตำเด้มื้อนี้โอ๊ยมันสิของหัวแตก ท่าย่างย่างเป็นเส้นตรงดู เออ บ่ส่งไม้ต่อบ่ส่งไม้ต่อฮอดเวลาเดะเคาะประตูเคาะประตูก๊อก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 
ออกกำลังกายค่ะ
<laughs> ก๊อกก๊อกได้เวลาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราออกกำลังกายแล้ว
<laughs>
ออกกำลังกาย ถ้าหมุนไปละ2 นาทีเอาหัน
เขาหมุนได้2 นาทีพู้นเดะอ้าย
อืม มึงยัง2 นาที
<laughs> หมุนฮูลาฮูป
โอ้ เพิ่ง กำลังอัน โลกอัน เรื่องออกจากอะไรอยู่ เพลงมันหลายเพลงมันติดหลาย
อ๋อ หลังบ้านบ่ค่ะ
นี่ไง
โอเค
นั่งลง ยามเขาไลฟ์สดมันติดหลาย ติดเยอะ
อุ๊ยหนาวมาก คืออยู่ในห้องซ้อมอุ่นที่สุดแล้วช่วงนี้
แม่นมันถือลม ไปกินหยังมาว่าหั่น
หนูได้ข้าวผัดกับส้มตำค่ะ
โอ้ย
บ่แม่นสิแล้วแลงเลยผู้ใดบุ
กินข้าวค่ำโพด
<laughs> กินข้าวเช้าค่ำกินข้าวเช้าตอนค่ำ เอ้าเฮ็ดหยังล่ะทางนั้นไปเบิ่งอีกก่อนค่ะ เอ้าให้อ้ายเคลียร์หลังบ้านก่อนพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆชึบๆจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์เอาปิดประตูก่อนลมเข้าหนาว มื้อนี้บ่ได้เห็นอั่นคลิปนี้บ่ได้เห็นอ้ายหมุนฮูลาฮูปจ้อย นี่แนวใดมานี่ กินกาแฟตอนนี้
นอนตอนไหน
นอนตอนไหน
นอนตอนเช้า
กาแฟนั่นบ่แม่นได้ส่ำนี้เดะค่ะสั่งน้ำแข็งครึ่งแก้วเพื่อความขม อยากกินแบบขมขมอะนะ
ผมปิด
โอ๊ยนี่เหรอของกินหนูอะ สปอนเซอร์เข้าไหมเนี่ย เหี่ยอีกบ่นี่ <laughs> คว่ำอีกบ่ <laughs> กินได้คราวเดียวคว่ำ เอ้าฝากตอนพี่น้องค่ะบรรยากาศช่วงค่ำมื้อนี้นะคะของสำนักงานรถแห่เจริญศิลป์กะประมาณนี้จักหน่อยก็สิเป็นกินข้าวแลงเพิ่นไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวจั่งใดสิมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube เขมกมลชัยเจริญศิลป์ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า สวัสดีเร็วๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ